ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับนะครับตอนนี้ผมมีโอกาสแวะมา อำเภอคำตากล้านะครับมาพ้อสถานที่ท่องเที่ยว ท่าแพผาศักนะครับอยู่ อ่าอำเภอคำตากล้านะครับพี่น้องก็มีโอกาสนะครับเชิญแวะมาเที่ยวด้วยพี่น้องเด้อ มีหม่องซบวิวกันครับแล้วข้างล่างนี่มี หม่องล่องแพ นะครับล่องแพแต่ว่าช่วงระยะนี้ก็ น้ำก็แห้งหลายเติบแต่ว่าก็ยังล่องแพได้ที่เขา มีการขายอาหารอยู่ข้างล่างนะครับพี่น้องครับแต่ก็เป็นบรรยากาศที่ก็เป็นจะมาเที่ยวเลยที่เขาเพราะว่าทั้งนี้ก็สะอาดดี นั่นข้างบนนี่ก็สะอาดดีพี่น้องเด้อมีห่ม อย่างมอมไม้ห่มไหลนะครับพร้อมกับ อ่าหมองห้องพักสายตาก็ว่าได้พี่น้องเนาะ โอ้ มีห้องน้ำ มี สถานที่บริการห้องน้ำฟรี นะครับสำหรับ พี่น้องบ้านเฮากะอยู่ใกล้ๆคำตากล้าเด้อ กะแวะกันเข้ามาครับอันนี้เป็นอีกหม่องหนึ่งสำหรับพี่น้องผู้ที่อยู่ใกล้ๆอำเภอคำตากล้า นะครับมีมองมา มีโอกาสมา ส่งลูกนะครับส่งลูกอยู่ มาสอนใหญ่โรงเรียนใหม่ก็มีโอกาสเห็นป้ายเขาเจ้าเลยแนะนำมามามาให้เบิ้ง นะครับผมก็ได้ ก็สวยครับท่านี่สวยครับพี่น้องครับ มองไปข้างล่างนี่ก็
ถ่ายรูปไปนี่
บรรยากาศดีครับแบบบ้านๆเฮา คือผู้ที่บ่มักไปไกลครับมากินข้าวปลากับมานี่ก็ได้ท่านผู้ชมเด้อ
มาปิกนิก
อ่ามาปิกนิกนะครับกินข้าวปลา
เตรียมข้าวปลาอาหารมาด้วย
กับครอบครัว ลูกๆหลานๆอยากจะล่องแพข้างล่างก็มีนะครับมีกับข้าวบริการ เดี๋ยวพี่น้องเด้อกับฝากไว้สำหรับพี่น้องบ้านเฮา อาสุขุสุขคนนี่แหละผู้อยู่ใกล้ๆ นะครับเพราะว่าเขตทั้งที่มันมีหม่องท่องเที่ยวหลาย นะครับเพราะว่าที่จริงอยากจะไป วัดเนี่ยบุ ก็เลยบ่ได้ไป แต่ก็วันนี้ก็ผมโชคดีนะครับได้มีโอกาสไปนมัสการหลวงพ่อ นั่นก็ล่ะ
พระอาจารย์สมภพ
เอออาจารย์สมภพอ่ะ อ่าสมภพ
เกจิอาจารย์
อ่าเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ
ทางอีสานตอนนี้เหลือท่านแค่องค์เดียว
อยู่ใกล้ๆนี่ละใกล้ๆไอ้โรงเรียนลูกไส้มาอยู่นี่ละ นะครับก็เลย ผ่านมานะครับได้เห็น ป้ายนะครับ ท่าแพผาศัก นะครับอันนี้คือหม่องท่องเที่ยวหม่องหนึ่งสำหรับพี่น้องบ้านเฮามองไปพี่น้องครับ นี่ที่แพเด้ที่ขี่แพไปอู้หลายหลายหลังแพที่บ่ยังเนี่ยเขาเขาเขาจะเอาขี่ไปไกลเลยคนหนึ่งนะ
สวยงามมาก
ครับสวยงามมาก
ดูได้เลย
ครับพี่น้องก็อยู่ใกล้ๆแวะมาเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมฝากสถานที่ท่องเที่ยวหม่องหนึ่งครับ อ่าแล้วก็ที่จริงว่าสิไปเตาง่อยมันไกลเมื่อ แต่ว่ามันก็เลยเวลาพ่อๆก็เอาไว้โอกาสหน้าจังที่มีโอกาสนะครับมาทางพี่อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ ที่ชมคลิปนะครับสิ่งเล็กๆน้อยๆสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับกะ แนะนำให้พี่น้องรู้จักกัน
ตรงตรงข้างหน้ามันสิเป็นน้ำหน้าน้ำตกเด้อค่ะลงลงไปได้ค่ะ ตรงนั้น
นะ
ตรงนั้นมันสิเป็นน้ำตกคล้ายๆกับว่าเป็นหาด
อ๋อพุ่น น้ำตกเนาะ ข้างล่างพุ่น
ไลอ้อนสุกนะ
ที่พักผ่อนหย่อนใจในช่วงระยะสงกรานต์
เดี๋ยว ย่างลงไปแป๊บหนึ่งก็ได้
สงกรานต์
ไหนมันสุก เว้าไปเลย
ครับตั้งแต่เนี่ยเป็นน้ำตก น้ำล้นนะครับใช้บ้านน้ำตกใกล้แบบ เป็นน้ำล้นเป็นไฟน้ำล้น นะครับช่วงระยะนี้ใครเป็นช่วงระยะน้ำแห้งมันก็เต็ม เต็มอ่าวนี่แหละเนี่ยครับพี่น้องครับ อ้าวพี่น้องก็อยากมีโอกาสมาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อฝากแนะนำไว้ซ้ำนี้แหละครับพี่น้องครับผู้ที่สนใจอยากจะมาพักผ่อนหย่อนใจก็เชิญแวะได้ นะครับฝากไว้พี่น้องหูจักอยู่อำเภอคำตากล้าบ่ไกลบ่ไกล นะครับห่างมันจะ สามสี่โลนี่ละมั้ง หรือบ่เกินห้าโลนี่ละ เอาสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนครับอย่าเจ็บอย่าจนสุขุสุขคนเด้อปีใหม่นี่สวัสดีครับ พี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องใหญ่หน้ายาน Channel เด้อ ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง และก็ ขอบคุณสำหรับพี่น้องแฟนเพลงของใหญ่หน้ายานที่ติดตามให้กำลังใจกันตลอดนะครับ ความสุขจงฟินของพี่ของน้องสุขุสุขคนปีใหม่นี้นะครับเงินทองไหลมาเทมาอย่าเก็บอย่าจนขอบคุณครับ